เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการแต่งตั้งครม.ชุดใหม่โดยเฉพาะครม.เศรษฐกิจนะครับด้านภาคเอกชนนะครับก็หวังว่าจะช่วยการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็วครับ ในเรื่องนี้นะครับนายสุพันธ์มงคลสุธีครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทครับเปิดเผยมุมมองต่อรายชื่อครม.เศรษฐกิจชุดใหม่ครับได้แก่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาที่จะมาดูแลเรื่องของพลังงานครับนายปรีดีดาวฉายที่จะมาดูแลเรื่องของการคลังครับซึ่งทางภาคเอกชนเชื่อว่าทั้งสองคนจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนได้เนื่องจากมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในการทำงานภาคเอกชนมาก่อนเชื่อว่าจะเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องการการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการให้ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่นะครับดำเนินการคือการตั้งคณะทำงานฟื้นฟูเศรษฐกิจใช้โมเดลเหมือนกับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับหน่วยงานนี้จะต้องมีภาครัฐและกับเอกชนร่วมกันขับเคลื่อนโดยเฉพาะเรื่องของสภาพคล่องของการเงินนะครับและมาตรการทางภาษีเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงเร่งสานต่อกองทุนช่วย เอส เอ็ม อี ห้าหมื่น ล้านบาทและสภาพคล่องทางการเงินของ เอส เอ็ม อี เมืองไทยโดยในปัจจุบันนั้นอยู่ในเรื่องของภาวะที่น่าเป็นห่วงอยู่ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า ภาครัฐเองก็ต้องเป็นเป็นบูรณาการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้นะครับในคมเศรษฐกิจเองต้องต้องมีความชัดเจนในการที่จะผลักดันในโครงการต่างๆให้ไปทิศทางเดียวกันนะครับส่วนภาคเอกชนเนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้วในการผลักดันต่างๆให้ไปทิศทางเดียวกันผมว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของ รากหญ้าให้ได้นะครับนะฮะในเรื่องของโครงการบางโครงการที่จะเพื่อเป็นโครงการระยะสั้นระยะยาวต้องต้องต้องมีออกมาพร้อมกัน